โพสอย่างนี้เลย โพสอย่างนี้เลย และตอนนี้ทีมงานนะครับทำแบบนี้ตามอ่าตอนนี้ เอส โอ ดี Challenge เนี่ยได้ข่าวแว่วๆว่าทีม อะไรนะทีมที่ที่ทำอยู่ตอนนี้คะแนนขึ้นมาเกือบอันดับหนึ่งแล้วนะ สุดยอดไหมน่ารักเกินปุยมุ้ยอะไรสักอย่างนี่แหละเออเขาทำกันโอเคไหมครับอ่านะนะครับครับ อ่าไม่ไปละ กดให้หน่อยครับโอเคนะครับอันนี้คือนะครับผลลัพธ์ของการที่เรานะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคเราคิดเสมอเวลาว่าเราจะไป เป้าหมายให้ได้นะครับต้องเปลี่ยนวิธีการนะครับในการทำว่าจะเจออะไรก็นะครับ ผลลัพธ์คืออะไรครับนี่ได้ไปเที่ยวล่าสุดเลยนะครับก็คือได้ไปที่ฝรั่งเศสเพิ่งกลับมาเนาะนะครับมีภาพยังครับแล้วก็ได้ไปที่ มันกดไม่ไปแล้วนะครับอ่ะนี่นี่แหละเดี๋ยวผมกดเองครับ อ่ะกดเองครับ ไม่ไปแล้วครับ